สวัสดีค่ะทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง JP ลงทุน ดิฉันเจนค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึง สี่ กับดักสำคัญ ที่มักทำให้เทรดเดอร์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ไม่เคยประสบความสำเร็จ
สวัสดีครับทุกท่าน ผมแพ็คครับ ก่อนอื่นขอเน้นว่า Forex อาจดู simple แต่ไม่ได้แปลว่า easy ครับ หลายคนเข้ามาแบบหวังรวยเร็ว โดยไม่เรียนรู้พื้นฐานให้รอบด้าน
อ่า นั่นแหละคือกับดักข้อแรก ความง่ายค่ะ เข้าถึงได้ง่าย แต่ห้ามประมาท ต้องฝึกฝนและตั้งใจศึกษาพื้นฐานก่อนเริ่มเทรด สั้นๆ คือ อย่าเข้ามาเล่น ๆ ต้องเข้าใจเครื่องมือและกลไกตลาดให้ลึก
ก่อนจะไปข้อ สอง ผมขอเล่าหน่อยว่าทำไมผมถึงเลือกโบรกเกอร์ IUX ครับ มีตราสารกว่า สองร้อยห้าสิบ รายการ ให้เลือกหลากหลาย spread ต่ำ ช่วยลดต้นทุนการเปิดออเดอร์ Leverage สูงสุด หนึ่ง ต่อ สามพัน ช่วยให้ปรับขนาดพอร์ตได้ตามสไตล์ การเลือกโบรกเกอร์ที่ดี คือพื้นฐานสำคัญที่ช่วยให้การเริ่มต้นมั่นคง
ขอบคุณมากค่ะ โดยเฉพาะ leverage สูงที่ยืดหยุ่น ช่วยให้เราคุมความเสี่ยงได้ดี
เอาล่ะ กับดักข้อ สอง RR versus win rate ครับ พอ RR สูง win rate มักลด จนทำซ้ำไม่ได้ ลืมดูความสมดุลระหว่างกำไรต่อครั้ง กับโอกาสชนะ ลองคิดดูว่า ถ้า RR แค่ หนึ่ง ต่อ หนึ่ง แล้ว win rate เพิ่มเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์พอร์ตจะโตยังไงบ้าง
คุณล่ะ เคยเจอปัญหานี้ไหมคะ คอมเมนต์บอกกันได้เลย
ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์และแชร์ให้เพื่อนที่กำลังเริ่มเทรดดูด้วยนะครับ
ต่อกันที่กับดักข้อ สาม ความโลภค่ะ หลายคนเห็นตัวอย่างทบต้น แล้วคิดว่าง่าย แต่โอกาสชนะติดกัน ห้า ครั้งใน win rate ต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แทบเป็นไปไม่ได้
ตัวอย่างจริง เคยเจอเทรดเดอร์ที่ทบต้น พอร์ตแตกใน สาม ตาติดต่อกัน เพราะ win rate ไม่ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์
ฉะนั้นต้องสร้างกรอบบริหารเงินต้นและความเสี่ยง พัฒนาความรู้ก่อนจะเพิ่มความเสี่ยง
สุดท้ายกับดักข้อ สี่ การถูกหลอกหรือความสำเร็จปลอมครับ
ประสบการณ์ไม่ได้รับประกันผลลัพธ์ ต้องมีroadmap ชัดเจน ตรวจสอบสถิติของเทคนิคหรือ EA ทุกครั้งก่อนใช้งาน
จำไว้เป็นสโลแกน เรียนให้ลึก Balance RR คุมโลภตรวจชัวร์
ขอบคุณทุกท่านที่รับชม อย่าลืมกดติดตาม JP ลงทุน แล้วพบกันใหม่ในหัวข้อถัดไปค่ะ